คุณแม่แจ้งชัดๆ ห้า เหตุผลที่ไม่ควรเรียนออนไลน์ วอนแชร์ให้ถึงกระทรวงศึกษา จากกรณีที่รัฐบาลมีนโยบายให้นักเรียนเรียนผ่านระบบออนไลน์ ในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งก็มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย โดยที่ผ่านมามีผู้ใช้ Facebook บัญชี รถนิสาบุญสุข ได้โพสต์แสดงความไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ ในฐานะผู้ปกครอง ซึ่งมีผู้แชร์ข้อความดังกล่าวไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง เรียนท่านผอ.ทุกโรงเรียนช่วยยื่นเรื่องความเดือดร้อนของผู้ปกครองแก่ แฮชแท็ก กระทรวงศึกษาธิการ แทนผู้ปกครองด้วยค่ะ ดิฉันในฐานะผู้ปกครองของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง มีความประสงค์อยากให้ท่านผอ.ทุกโรงเรียน และกระทรวงศึกษาธิการ ช่วยทบทวนเรื่องการสอน การเรียนออนไลน์ใหม่ เนื่องจากดิฉันมองเห็นถึงความลำบากของพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆท่านด้วยกัน ท่านเหล่านั้นได้มานั่งระบายความทุกข์ให้ดิฉันฟัง หลากหลายเหตุผลที่ส่งผลกระทบต่อพวกเขา จึงขอยกตัวอย่างดังนี้ ข้อหนึ่ง การที่จะมีการเรียนออนไลน์ได้นั้น เด็กนักเรียนจะต้องมีคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ต ซึ่งข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก หากไม่มีก็ไม่สามารถเรียนได้ นั่นหมายถึงบ้านไหนไม่มีสองสิ่งนี้ก็ต้องไปซื้อเพื่อให้ลูกได้เรียน ซึ่งคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ สิบยี่สิบ บาทนะคะ เครื่องหนึ่งเหยียดหมื่นบาท แต่ในทางกลับกัน ผู้ปกครองในเวลานี้ การงานแย่ ทำมาหากินตอนนี้ก็ลำบาก และจะหาเงินจากที่ไหนมา ลำพังจะหามาซื้อข้าวกินในแต่ละวัน ยังลำบากเลย แล้วถ้าบ้านไหนมีลูก สองถึงสาม คน ไม่ต้องซื้อ สองถึงสาม เครื่องเลยเหรอคะ เพราะต้องเรียนออนไลน์เหมือนกัน และเป็นเวลาเดียวกัน พ่อแม่บางคนไม่อยากให้ลูกต้องด้อยกว่าคนอื่นๆ ยอมไปกู้หนี้ยืมสิน ร้อยละยี่สิบก็ยอม เพื่อเอามาซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกหลาน เพื่อลูกหลานจะได้เรียนเหมือนคนอื่นๆ ลำพังหาเงินมาจ่ายค่าเทอม ค่าหนังสือ ค่าเสื้อผ้า อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ในแต่ละเทอมก็แยกกันอยู่แล้ว นี่ยังต้องหาเงินมาผ่อนคอมพิวเตอร์อีก แบบนี้ดีแล้วเหรอคะ สรุปแผนการนี้ใครได้ประโยชน์มากที่สุดคะ นักเรียนหรือผู้ปกครอง คำตอบคือ ร้านขายคอมพิวเตอร์กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจ้า รวย ซึ่งรวยมากขึ้นอยู่แล้ว และรวยขึ้นไปอีก อีกแค่เดือนเดียว โรงเรียนก็จะเปิดแล้ว แต่ก็ยังต้องมาซื้อคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้เรียนออนไลน์แค่ระยะหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ รบกวนทบทวนหน่อยค่ะ ข้อสอง การเรียนออนไลน์ หากไม่มีผู้ใหญ่คอยนั่งอยู่ใกล้ๆ คุณคิดว่าเด็กๆจะไม่เปิดไปหน้าอื่นเหรอคะ เช่น YouTube เกม และอื่นๆอีกมากมาย คุณคิดว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนกันทุกคนเหรอคะ แล้วถ้าให้ผู้ปกครองมานั่งเฝ้าตลอดการเรียน แล้วผู้ปกครองจะเอาเวลาไหนไปทำงานหาเงินมาผ่อนคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งซื้อมาคะ คุณว่าไหม ข้อสาม ในเด็กเล็กช่วงอนุบาล หนึ่งถึ สาม สมควรแล้วเหรอคะที่จะให้เด็กนั่งเรียนตรงหน้าจอนานๆมีแต่ส่งผลเสียทั้งทางด้านสายตาสมาธิที่เด็กเล็กยังไม่มีมากพอที่จะอดทนฟังจนจบข้อสี่ผู้ปกครองจ่ายเงินค่าเทอมแต่ต้องมานั่งสอนลูกตัวเองทั้งหมดประเด็นคือแล้วผู้ปกครองจะจ่ายค่าเทอมให้ทางโรงเรียนทำไมคะหากต้องมานั่งสอนลูกแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราจะสอนลูกเองหรือเลี้ยงลูกเองไม่ได้แต่เราจ่ายค่าเทอมให้โรงเรียนไปแล้วค่ะเรียนออนไลน์ค่าเทอมก็ไม่ได้ปรับลดลงแม้แต่น้อยยังคงต้องจ่ายค่าเทอมเท่าเดิมแล้วถ้ามีลูกหลายคนผู้ปกครองจะสอนทันไหมคะขณะที่กำลังเรียนออนไลน์พร้อมกันข้อนี้หมายถึงเด็กเล็กค่ะที่ต้องคอยสอนกำกับตามหลังที่คุณครูสอนเพราะดิฉันมีลูกเล็กเลยคิดว่าคงสอนคนเดียวไม่ทันหากลูกเรียนพร้อมกันข้อห้าถ้าบ้านไหนไม่ได้ให้ลูกเรียนออนไลน์ด้วยเหตุผลจำเป็นของพวกเขาคุณคิดว่าเด็กๆจะอายเพื่อนไหมเมื่ออายผลต่อมาคือเด็กไม่อยากไปโรงเรียนในวันข้างหน้าเก็บกดต่างๆนานาแล้วเด็กๆก็จะรบเร้าให้พ่อแม่ซื้อคอมพิวเตอร์ให้ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนพึงปรารถนาอยู่แล้วที่จะเอามาเรียนจะเอามาเล่นเกมจะเอามาดูหนังคุณคิดว่าเด็กๆส่วนใหญ่จะเอามาทำอะไรมากกว่ากันเมื่อเด็กๆได้คอมพิวเตอร์มาเด็กก็คือเด็กนั่นแหละค่ะคงแยกแยะเรื่องที่ควรทำหรือไม่ควรทำได้ไม่มากพอพูดง่ายๆว่าผู้ปกครองบางท่านโดนบุตรหลานหลอกให้ซื้อคอมพิวเตอร์ให้โดยเอาเรื่องเรียนออนไลน์ในครั้งนี้มาอ้างในขณะที่พ่อแม่ไม่พร้อมทางด้านการเงินช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องหาวิธีต่างๆนานาเพื่อไปซื้อมาให้ลูกให้ได้ส่งผลกระทบตามมาเยอะแยะมากมายทั้งตัวเด็กนักเรียนและผู้ปกครองเองด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนี้ดิฉันขอให้ท่านผอ.ทุกโรงเรียนและกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยค่ะเพราะดิฉันคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้ปกครองหลายด้านและที่กล่าวมานี้เป็นแค่บางส่วนที่ยกตัวอย่างให้เข้าใจยังมีอีกหลายเหตุผลที่ส่งผลกระทบว่าผู้ปกครองต้องรับศึกหนักแค่ไหนกับนโยบายการเรียนการสอนออนไลน์ที่พวกท่านได้จัดทำขึ้นณตอนนี้ด้วยความปรารถนาดีรสนิสาบุญสุขผู้ปกครองนักเรียนขอความกรุณา แฮชแท็ก รบกวนอ่านให้จบทุกบรรทัดก่อนแสดงความคิดเห็นนะคะจะได้เข้าใจว่าผู้เขียนต้องการที่จะสื่ออะไรถึงใครปลหากผู้ปกครองท่านใดอ่านจบและเห็นด้วยโปรดช่วยแชร์ด้วยนะคะเผื่อผอ.บางโรงเรียนและคณะกระทรวงศึกษาธิการบางท่านได้อ่านและเข้าใจถึงผลกระทบตรงนี้ แฮชแท็ก เพื่อจะได้ช่วยส่งเรื่องให้ถึงกระทรวงศึกษาธิการได้ทราบถึงผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ แฮชแท็ก ดิฉันเป็นแค่ประชาชนตัวน้อยๆคงไปไม่ถึงกระทรวงศึกษาธิการฝากท่านผอ.นำเรียนกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะคะข้อมูลที่บรรยายทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับโรงเรียนที่อยู่ในตัวเมืองและเกิดขึ้นจริงกับโรงเรียนเอกชนหลายแห่งเพราะโรงเรียนเอกชนมีหลักสูตรการสอนแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกันจึงได้มีการสอนผ่านระบบซูมไม่สามารถดูการสอนผ่านดาวเทียมได้หากอยากทราบว่าจริงหรือเปล่าที่กล่าวไปให้เดินดูตามร้านขายคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะคนเยอะมากค่ะ